สวัสดีครับ มากันอีกแล้วครับกับของออนไลน์นะครับผม ก็จะมีของออนไลน์ มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ ว่าผมสั่งอะไรมานะครับ ดูจากตัวหนังสือนะครับนี่ครับภาษาจีนครับ น่าจะมาไกลครับ อีกหนึ่งชั้นนะครับผม นี่ครับ คัตเตอร์หายนะครับผม หาคัตเตอร์ไม่เจอนะครับ มาแล้วครับ แทนแทนแทน ตัวล็อกนะครับ นี่ครับผม สาย SATA นะครับผม ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับนี่แผ่น backplate เป็นเมนบอร์ดนะครับผม ตัวนี้ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับ เป็นของใหม่นะครับผม โอ้เหนียวครับเหนียวเหนียวเหนียว นี่ครับ DDR3 นะครับผม ของใหม่ซิงๆเลยครับ นานๆทีจะได้ซื้อของใหม่สักทีครับ นี่ครับสภาพบอร์ดนะครับสวยงามครับ มี M.2 ด้วยนะครับผมนี่ครับ1ช่องนะครับ อ๋อมีแค่ M.2 นะครับแต่ไม่มี Wi-Fi นะครับผม นี่มีแจ็คตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นครับ ของใหม่ครับนี่ครับตีกรอบมาอย่างดีครับ มีพอร์ต HDMI VGA นะครับ เนี่ยตัวนี้มีแค่4ช่องเองนะครับUSB นะครับ จริงๆผมชอบเยอะๆนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะมาใส่การ์ด USB เพิ่มตัวนี้แทนนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ USB 1ช่อง 2ช่องนะครับผมเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นี่ครับแจ็คคนละแบบกันนะครับ เดี๋ยวรอผมสั่ง SSD M.2 มานะครับกับ ตัว ไอ้นี่ครับเรียกอะไรเนี่ย DDR3 นะครับแรมนะครับผมหมอจำไม่ได้นะครับลืมขออภัยครับ มาครับ ตัวนี้ M2 นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นแรมนะครับ สวยงามครับ มาจากต่างประเทศเลยนะครับผม ของจากต่างประเทศนะคะคุณลูกขา อันนี้เป็นแรม DDR3 นะครับผม ใส่แรมไปครับ นี่ครับ ง้างออกครับ ใส่ไป2ตัวเลยครับ ของใหม่ แน่นตึ๊บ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 เลย โอ้สวยครับ เดี๋ยวรอใส่ CPU นะครับผม มีมาอีก2ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็น CPU นะครับ อุ้ยใหม่มากเลยครับ ใหม่มากเลยครับสภาพ นี่ครับ อยู่ประมาณ250 บาทเองนะครับ i5 3470S นะครับผม มาดูอีกตัวหนึ่งครับ นี่ราคาอยู่ที่1,351 บาท 54 บาทขออภัยครับ 1,354 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ อ๋อ โอ้ใหญ่มากเลยครับ พอร์ตเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมใช้ในการ render ใช้ในการตัดต่อครับ มีพอร์ตเดียวก็ไม่เสียหายครับ เผลอๆใช้ onboard แทนนะครับ ผมใช้ในการตัดต่อนะครับ ไฟเลี้ยง8 pin เหมือนเดิมครับ ตัว8 pin ก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะครับ ไม่เก่ามากนะครับ นี่ครับ ครับมาดูตัวนี้กันครับ ผมได้บอร์ดมาใหม่ครับ บอร์ดมาจาก ส่งมาจากต่างประเทศนะครับผม ต่างประเทศตัวนี้ก็CPU เป็น i5 นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ 3470S นะครับผม เป็นตัวเก่าแต่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ วางลงไปครับ ปึ๊บ ไปก่อนครับ ส่วนตัวนี้เป็น supply 300 วัตต์นะครับผม ชุดนี้300 วัตต์ นะครับ อีกชุดหนึ่งดูไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ครับแต่เป็น505 520 วัตต์นะครับดูไม่ค่อยมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ผมจะ ใส่ supply คู่นะครับผม จะใช้ supply 2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเลี้ยงบอร์ดตัวหนึ่งใส่การ์ดจอนะครับผม ซึ่งไม่มีใครก็ทำกันนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ แต่นี่ผมทำมาทดลองเฉยๆครับผมอยากรู้ว่า supply ชุดหนึ่งมันจะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอีกชุดหนึ่งกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ ผมอยากรู้นะครับผม แต่จริงๆผมแนะนำให้ซื้อ supply วัตต์สูงๆดีกว่านะครับแพงๆดีกว่านะครับ น่าจะใช้งานได้ดีกว่าที่ผมทำนะครับผมทำแค่ ผมอยากรู้เฉยๆนะครับ ใช้ได้หรือเปล่า จะระเบิดหรือเปล่า ครับตัวนี้นะครับมันมี ช่องDVI อยู่พอร์ตเดียวนะครับผม ตัวนี้เราต้อง แชร์ การ์ดจอ onboard แทนนะครับ ต้องไปเปิดการ์ดจอ onboard นะครับ onboard ผมจะแชร์ไปที่1 จิกนะครับผมแชร์ไป1 จิกเลยครับ นี่ save ครับปึ๊บครับเดี๋ยวเราลอง นี่ครับเรียบร้อยครับ2 supply นะครับผม ตัวนี้ลอง render แล้วนะครับผม นี่ครับ CPU ก็อยู่ที่80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วนการ์ดจอก็อยู่ที่90 94นะครับ อุณหภูมิ 49 องศานะครับไม่ร้อนเลยนะครับ ครับถือว่าเย็นนะครับ เพราะว่าใช้ supply 2ตัวนะครับ ชุดนี้เป็นของเมนบอร์ดนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่ง เป็นของการ์ดจอนะครับผมเนี่ยผมทำแยกนะครับผม ครับ CPU ก็จะเป็น i5 3470S นะครับผมส่วนการ์ดจอเป็นRX 470 8 GB นะครับผม ตัวนี้300 วัตต์ 80 พัทนะครับผม ตัวนี้520 วัตต์ ตัวนี้ซื้อมาในราคา เป็นมือสองนะครับตัวละ120 บาทนะครับผม supply ผมซื้อมาหลายตัวครับเพลินมาเจอ ตัว80 พัทก็เลย แยกเป็นการ์ดจอต่างหากนะครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ2 supply นะครับผมนี่ครับเป็น supply คู่นะครับผมเดี๋ยว จับขึ้นแท่นนะครับทดสอบเปิดเครื่องนะครับผม เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องนะครับนี่ ทดสอบเปิดเครื่องนะครับมาแล้วครับ2 supply ครับ2 supply กับอีก2 Windows นะครับ10กับ11นะครับผมตัวนี้มี2 Windows นะครับนี่ครับ ใส่ไป2 Windows นะครับ ตัวนี้เป็นSSD ตัวเดียวนะครับ128 จิกเดี๋ยวผมลงใหม่นะครับ พอดีผมลองแค่ทดลองดูเฉยๆครับว่ามันลง2 Windows ได้หรือเปล่านะครับผม แต่ก็ลงได้นะครับ แค่ทดสอบนะครับ เปิดเครื่องมาพัดลมยังไม่หมุนเลยนะครับนี่ครับนิ่งๆครับผม หมุนแล้วครับ หมุนแล้วก็หยุดไปแล้วครับโอ้โหเย็นจัด ปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ render ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ตัวเลขกำลังสวยครับGPU 100% นะครับ66 องศานะครับผมส่วน CPU ก็ 100% เต็มนะครับผมเต็มทั้งคู่นะครับ กับ Power Supply 300 วัตต์ 80 พัทนะครับผม ใช้กับตัวนี้ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้ Supply 520 วัตต์นะครับกับตัวเมนบอร์ดอย่างเดียวเลยนะครับ ครับผม นี่ครับ render กันเห็นครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับตัวนี้ครึ่งชั่วโมงครับใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ถือว่า ตัวนี้จะอุ่นกว่านะครับตัวนี้ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น80พัทนะครับผม supply ตัวนี้120 บาทนะครับตัวนี้ก็120นะครับเป็นมือสองนะครับผมที่สั่งในออนไลน์นะครับ ก็ถือว่า พอใจครับ ถือว่าทำงานได้เต็มที่ครับผม2 supply นะครับผมดูสายไฟนะครับ จำหากันนะครับผมแต่ว่าตัว CPU ต่างหากนะครับแล้วก็ตัว8 pin ต่างหากนะครับ จริงๆผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเพราะว่า คนอื่นไม่น่าจะใช้เป็นกับผมนะครับ ผมว่าน่าจะใช้งานเป็นอยู่คนเดียวนะครับคอมแบบนี้นะครับ สรุปก็อย่าไปทำตามดีกว่านะครับ คลิปแผงๆพี่เลนนะครับ เพราะว่าทำไปก็ใช้งานได้คนเดียวนะครับเพราะว่าใช้เป็นอยู่คนเดียวนะครับ นี่ สวยงามครับสำหรับผมผมก็ว่า สวยงามครับแปลกดีครับ ชอบแนวแปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะสรรหามาทำอีกนะครับผมเดี๋ยวจะสรรหามาทำอีกอะไรแปลกๆที่ผม คิดว่ายังไม่มีคนทำผมก็จะทำนะครับผม ผมว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ชอบครับ เท่ดีครับผมว่ามันเท่ดีครับ นี่ คงไม่มีใครน่าจะก๊อปปี้ไปทำนะครับผม ชอบจริงครับ สุดจริงๆครับ CPU 100 GPU 100นะครับผมสุดทั้งคู่นะครับ สุดทั้งคู่นะครับ ครับ จริงๆผมก็ชอบประกอบคอมในแนวนี้นะครับผม ชอบทำอะไรแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมว่ามันสนุกดีครับ ครับ ยังมีอีกหลายอย่างครับที่ผมยังอยู่ในหัวนะครับ ยังคิดอยากจะทำนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ แปลกดีครับ ผมว่า มันก็แปลกดีครับ ไม่น่าจะมีใครทำนะครับผม